สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ให้ฝึกสมองทางคณิตศาสตร์กันนะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับ จะเป็นการวิเคราะห์นะครับ ใครชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะ คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ นะครับ ที่ผมคิดว่า น่าจะโอเคนะครับ น่าจะ เด่นสุดๆแล้วนะครับ ใช้เวลาคิดประมาณ สอง วัน สาม สูตรนะครับ สาม สูตรหลักร้อยนะครับ นำมาประกบกันนะครับ ได้เลขเด่นตัวไหนเรามาดูกันนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม สูตรนะครับ สาม สูตรอ่านะครับ อย่าเพิ่งบอกว่าหลายตัวนะครับ เพราะว่าแต่ละสูตรเดินไม่เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับสูตรแรกนะครับ สูตรแรก เริ่ม นะครับ เริ่มรันมาตั้งแต่ สอง พฤษภาคมนะครับ สอง พฤษภาคมปี หกสี่ นี้นะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ตั้งแต่งวดวันที่สองนะครับ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะครับ ผมย้ำเสมอว่าสถิติย้อนหลังเดินดีหรือไม่เดินดีนั้นนะครับ ไม่ได้การันตีว่างวดหน้าเนี่ยจะเข้าหรือไม่นะครับ มันก็เป็นแค่ สถิตินะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันสำหรับสูตรแรกนะครับ สูตรแรก หก ตัวด้วยกันนะครับ หก ตัวด้วยกันนะครับ นี่นะครับ งวดที่แล้วก็เข้าเลขเก้านะ งวดที่แล้วได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า อ่า งวดที่ วันที่ สิบหก เนี่ยนะครับ สูตรนะครับ สูตรมีดังนี้นะครับผมนะฮะ ใครชอบการคำนวณนะครับ หรือว่าใครจะรอแค่ผมนำมานี้ให้ก็ รับชมรับฟังกันได้เรื่อยๆนะครับ สูตรคือนะครับ หลักหน่วยนะครับ เขียนตรงไหนดีจะได้ยาวๆ หน่วย หน่วย เลขท้ายสามตัวนะครับ หน่วย หน่วยท้าย สามตัวนะครับ คอสอง อ่านะครับ สาม สอง หน่วยท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่งเหรออ่าโอเคโอเคครั้งที่หนึ่ง ผิดเลยเห็นไหมครับหน่วยท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกครับ บวกนะฮะ ไม่เป็นใจ บวก ร้อยนะครับ ร้อย ท้ายนะครับ สามตัว นะครับ คอสองนะครับ นี่นะครับ หลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับบวก หลักร้อยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับแล้วก็บวกเลขคงที่นะครับ บวกเลขคงที่ก็จะเป็น หนึ่ง บวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่ง หนึ่งนะครับแล้วก็บวก สองนะครับ นี่นะครับ มาดูการคำนวณกันนะครับใช้หลักตามนี้นะครับใครไม่เข้าใจก็ไอ้นี่นะครับ ย้ำนะครับว่า สามตัวหน้ากับสามตัวท้ายเนี่ยนะครับต้องจดตามที่ผลฉลากออกนะครับต้องจดตามที่ผลฉลากออกเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาจะเรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมากนะครับอันนี้คือตามที่ผลฉลากออกเลยนะครับผมนะฮะ หลักหน่วยครับหลักหน่วยหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งหนึ่งเราจะใช้เลขในกรอบนี้นะครับนี่ นี่คือเลขท้ายสามตัวนะครับนี่คือเลขหน้าสามตัวนะครับนี่ครั้งที่หนึ่งนี่ครั้งที่สองนี่ครั้งที่หนึ่งและก็ครั้งที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งเนี้ยเราจะใช้หลักนี้นะครับหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับ บวก หลักร้อยคือหลักนี้นะครับ นี่นะครับ เรามาตั้งนี่ไว้ก่อนนะครับเลขคงที่ไว้ก่อน หนึ่ง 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 หนึ่งแล้วก็สองนะครับบวก เก้าเอ้ยไม่ใช่เก้าบวกศูนย์อ่าถูกต้องแล้ว เก้าบวก ศูนย์นะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับ เก้านะครับนี่ เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นศูนย์เอาเฉพาะเลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งยกหนึ่งลงมาบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับสอง บวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับ สาม สองเท่ากับห้านะครับ เราจะได้แค่ตัวนี้นะครับ นำแค่เลขตัวนี้มานะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามห้านะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรนี้ เช็ค เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามห้าโอเคนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับสอง สามและก็ห้านะครับผม หมดวันที่หนึ่งตุลาหลักร้อยสูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามห้านะครับโอเคนะครับมาดูสูตรที่สองนะครับดูให้จบนะครับดูให้จบเดี๋ยวจะประกบให้ดูกันนะครับ อ่านี่คือการประกบให้ดูแล้วนะครับตอนนี้สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับนี่ มาดูสูตรที่สองนะครับ อืม ใครชอบการคำนวณก็ไปคำนวณย้อนหลังกันได้นะครับสูตรที่สองนี่ทีเด็ดครับทีเด็ด สูตรที่สองนี่ตลอดปีหกสี่นี่ยังไม่พลาดนะครับ ตลอดหกตัวเหมือนกันนะครับปีหกสี่นะครับปีหกสี่ยังไม่พลาดสำหรับสูตรที่สองนะครับยังเดินอยู่ปีหกสี่นะครับผม นี่ ปึ๊บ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 อันนี้เขียนผิดนะครับก็เลยเอามาเขียนตรงนี้แทนนะครับ นี่ เขียนด้านหลังแทนก็เข้านะครับปีหกสี่ยังไม่พลาดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้การันตีนะครับว่าวันที่หนึ่งตุลาจะมาไหมนะครับเป็นแค่เพียงสถิตินะครับแล้วก็เอาสูตรมาคำนวณกันต่อนะครับถ้ามาก็ถือว่าโชคดีนะครับอ่า ขอให้มาแล้วกันนะครับมาดูสูตรกันเลยครับสำหรับสูตรที่สองนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สูตรที่สองนะครับหน่วยบนนะครับ หน่วยบนนะครับ บวกนะครับ บวก ร้อยเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ ร้อย หน้า สามต่อ คอหนึ่งอ่าใครชอบคำนวณก็อ่านนะครับผมนะฮะ ไม่อ่านก็ดูตามที่ผมคำนวณให้ดูก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีรูปมาให้ดูนะครับ ข้อหนึ่งนะครับแล้วก็บวกคงที่นะครับ คงที่ก็จะมี บวกหนึ่งนะครับบวกสองนะครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับผม นะตามนี้นะครับ เลขคงที่นะครับ โอเคนะครับเรามาดูวิธีการกันนะครับวิธีการบางคนก็ ฟังพูดก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวทำกันให้ดูเลยนะครับผม เจ็ด นี่นะครับผลรางวัลก็ตามนี้นะครับผลของงวดวันที่สิบหกกันยานะครับสิบหกกันยา เราใช้หน่วยบนครับคือตัวนี้นะครับผม เลขห้านะครับบวกหลักร้อยนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือชุดนี้นะครับนี่สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง นี่คือสามตัวหน้านะครับนี่คือสามตัวท้ายนะครับ นี่นะครับจะแยกกันแบบนี้นะครับ นี่ครั้งที่หนึ่งนี่ครั้งที่สองนะครับ หลักร้อยก็คือตัวนี้นะครับ หกนะครับโอเคเรามาเขียนเลขคงที่ไว้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ บวกบวกบวก อ่านะครับ นำห้ามาบวกหกนะครับ ห้าบวกหกนะครับ เท่ากับสิบเอ็ดเอาเฉพาะเลขหนึ่งมานะครับยกหนึ่งลงมาเท่ากับสอง ยกสองลงมาสองบวกสองเป็นสี่นะครับ สี่ สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ ตามนี้นะครับหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะนะครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับดูก่อนต้องไหมนะครับ ไม่ใช่หนึ่ง สองดิ อ่าเห็นไหมล่ะ มันต้องบวกสองนะครับไม่ใช่บวกหนึ่งนะครับผม ขอประทานอภัยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เขียนให้ผิดนะครับเขียนเลขคงที่ให้ผิดนะครับถึงว่าทำไมมันเลยไปนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องบวกหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะครับผมนะครับส่วนหลักเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม อ่า ตามนี้นะครับ อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ขีดทิ้งไปก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับหลักเหมือนเดิมนะครับแต่เลขคงที่จะเป็นตัวนี้นะครับ เลขคงที่ก็จะเป็น บวกสองนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งสี่ตัวนะครับ นี่นะครับนี่ ก็เหมือนเดิมนะครับห้าบวกหกนะครับ ห้าบวกหกนะครับ เท่ากับสิบเอ็ดก็เอามาหนึ่งนะครับยกหนึ่งลงมาเท่ากับสาม สี่นะครับ ห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเคนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ยังเดินดีนะครับปีหกสี่ยังไม่พลาดผมคิดว่านะครับวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยก็น่าจะมีหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสำหรับเลขหลักร้อยนะครับหกตัวนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมันหกตัวนะครับแล้วก็จะเอาไปตัดกันนะครับตัดออกนะครับโอเคสำหรับสูตรที่สองเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ ถือว่าปีหกสี่ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดินมา มาดูของ สูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม สองพฤษภาครับเริ่มรันงวดวันที่สองพฤษภานะครับนี่งวดล่าสุดก็เก้านะครับหกตัวเหมือนกันนะครับ ก็ สูตรนะครับสูตร <coughs> สูตรก็คือ หลักร้อยครับ ร้อย เขียนใส่ไหนดี หลักร้อยนะครับร้อยบนนะครับ หลักร้อยบวกนะครับ ร้อยหน้า ข้อหนึ่งนะครับ บวกคงที่นะครับ จะเป็นคงที่ก็คือตัวนี้นะครับ สาม หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับผม นี่ตามนี้นะครับ หลักร้อยบนนะครับบวกหลักร้อยเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตามนี้สถิตินะครับเข้ามานะครับ ยังไม่เคยมีฟันหลอเลยนะครับที่ผมรันมาทั้งสามสูตรนะครับ ก็มาดูกันนะครับผมใช้ตัวไหนนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็น ตัวนี้นะครับหลักร้อย ก็คือเลขเก้านะครับ เลขเก้าของวันที่สิบหกกันยานะครับเลขเก้านะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับนี่ก็คือสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับขออนุญาตอธิบายซ้ำนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจกันนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอันนี้สามตัวท้ายนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือหลักร้อยนี่คือเลขหกนะครับหลักร้อยนี่คือเลขหกนะครับ มาเขียนเลขคงที่กันไว้เลยนะครับ สาม หนึ่ง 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 หนึ่งนะครับบวกบวกบวก นะครับ ตามนี้นะครับหลักร้อยบวก หลักร้อย สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เก้าบวก หกนะครับ เก้าบวกหกได้ห้านะครับ ยกห้าลงมาครับห้าบวกสามเป็นแปดนะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ หก เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับเป็นสิบนั่นแหละนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับถ้าได้สองหลักให้เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับศูนย์ ได้หนึ่งนะครับเป็นสองนะครับก็จะตามนี้นะครับขออนุญาตทวนแป๊บนึงนะครับ ห้าแปดเก้าศูนย์นะครับห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับตรงกันนะครับทบทวนแล้วเรียบร้อยนะครับตรงเป๊ะนะครับ ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ นี่ ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับสำหรับสูตรที่สามนะครับ คือที่เป็นหลักเนี่ยสูตรที่สองนี่นะครับ สูตรนี้จะเป็นหลักเลยนะครับที่คำนวณสะดุดกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับเนี่ยสูตรนี้จะเป็นหลักนะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ นี่นะครับทีนี้ผมมาเทียบนะครับเทียบชนให้ดูนะครับเทียบชนให้ดู นี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับ นี่คือสูตรที่หนึ่ง นี่คือสูตรที่สอง นี่คือสูตรที่สามนะครับ สถิตินะครับ สูงสุดเนี่ยจะชนกันที่ห้าตัวนะครับเพราะว่าสูตรเนี่ยจะมาคนละสูตรนะครับการคำนวณคนละหลักตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีตัวเดียวก็มีนะครับนี่ครับงวดที่ออกเจ็ดห้าหนึ่งเนี่ยครับ ไอ้เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยนะครับ หลักร้อยเนี่ยสามสูตรชนตัวเดียวคือเลขเจ็ดนะครับแต่งวดล่าสุดเนี่ยชนเยอะนะห้าตัวนะครับ ใครจะเอาไปตัดเลขดับก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีเลขดับดีๆแม่นๆนะครับก็ตัดได้ก็จะเหลืออยู่ก็ได้เลขเก้านี่แหละนะครับ นี่เก้าก็เข้านะครับตามนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเดี๋ยวจะวงเลย นี่ก็เลขสองนะครับ เข้าเลขห้า แล้วเลขเก้านะครับเข้าเลขแปด เลขห้านะครับเลขเจ็ดนะครับ เลขสองนะครับ ชนตัวเดียวก็เข้าอยู่นะครับนี่ เจ็ดนะครับล่าสุดก็เข้าไปที่เลขเก้านะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อย นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับหลักร้อย อืม กี่งวดแล้วที่เทียบมาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับงวดที่หนึ่งตุลาคมงวดที่ที่ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะครับมาดูกันนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้านะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม ห้า สูตรที่สองครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ โอเคสำหรับสูตรที่สาม ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ นี่เอาแบบตาลายกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะนะครับ มาดูเทียบชนกันนะครับ เลขเก้า มีแค่สองสูตรนะครับ เลขศูนย์มีแค่สองสูตรนะครับ เลขหนึ่ง มีสามสูตรนะครับ มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เลขสองมีแค่สองนะครับ เลขสามมีแค่สองนะครับ เลขห้า หนึ่ง สอง สาม เลขห้า ทวนใหม่ ครบหรือขาดนะครับ กลัวมันพลาดนะครับผม อืมห้าศูนย์เจ็ดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอดูสูตรที่สูตรที่สองแป๊บหนึ่งนะครับ ดูสูตรที่สองแป๊บหนึ่ง ห้าหกเจ็ดเออโอเค ห้าหกเจ็ดนะไม่ใช่ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหกเจ็ดเอาแล้วนะครับ งวดนี้มีเฮกันแล้วสองตัว ชนสองตัว หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดสามห้าหกเจ็ด นี่ ใช่ไหมครับ น่าจะชัวร์เนาะมีเก้ามีศูนย์ชนแค่นี้หนึ่งมีชนสามสูตรนะครับ สามก็มีสองสูตรเองห้าก็ชนห้าสูตรสามสูตรอ่า ได้หนึ่งกับห้าครับ ชัวร์แล้วนะครับ ได้หนึ่งกับห้านะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูในส่วนของเลขดับผมนะครับ เลขดับมีไหมนะครับหนึ่งกับห้า ไม่มีนะครับ เลขดับหลักร้อยวันนี้ได้เก้าหกศูนย์สองนะครับ เลขดับหลักร้อยนะครับ นี่นะครับ สถิตินะครับ เลขดับหลักร้อยนะครับ นี่เก้าหกศูนย์สอง หนึ่งกับห้าครับงวดนี้นะครับ หลักร้อย เขียนตัวใหญ่ๆนะครับ นี่เลย ไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดนะครับ แต่ผมมีในใจอยู่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวจะประกบให้ดูนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ เป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่ง x x นะครับ แล้วก็ ห้า x x รางวัลที่หนึ่งครับ นี่นะครับหลักร้อยหนึ่งกับห้าได้สองตัวสูตรตามนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลนะครับหาสูตรดีๆมาให้ ฝึกคิดวิเคราะห์นะครับฝึกคำนวณกันทางคณิตศาสตร์เนาะนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสวัสดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมขอบคุณครับ